ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูการเปลี่ยนโอริงนะครับ ของ เขาเรียกว่าจอยมานะครับ บางคนเขาก็เรียกว่า ซีลหัวใจนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเรียกว่า จอยนะครับ การเปลี่ยนซีลคือตัวน้ำมันลงไปที่ใบมีดกับตัวเดินนะครับ ซ้ายขวา นะครับ ของแมคโครเล็ก Hitachi EX21 นะครับ นี่เป็น ลูกยางของมันนะครับ โอริง มี 7 ตัวนะครับ ทั้งหมด นะครับ ใส่อยู่ในร่อง มี 7 ร่อง ครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดออกไปแล้วครับ อันนี้เราซื้อของใหม่มาแล้วนะครับ โอริงตัวใหม่มาแล้ว เราก็ประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ครับ เดี๋ยวพอเราประกอบเสร็จเราจะลองกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับ ว่ามันจะเร็วขึ้นไหมครับ
ลองตัวเดินครับลองตัวเดิน ทำเลยนะ ลองแข่งขนาดนี้ ถอยถอยถอย ไม่แรงกันเลยอ่ะ ถอยถอยถอย กดให้ล่อลอยครั้ง ข้างนี้ข้างนี้ จะวิ่งเร็วขึ้นไหม จะวิ่งเร็วขึ้นไหม มันตรงยางมั่งสิเร็วขึ้นแล้ว
ครับ ปรากฏว่าไม่ได้เร็วขึ้นเท่าไหร่เลยครับ เหมือนเดิมครับ แต่ว่า ถือว่าเราได้เปลี่ยนซีลมานะครับ มันไม่ค่อยเร็วขึ้นเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ดีขึ้นนะครับ
สลับสลับ สลับสลับ
มันน่าจะได้แค่นี้แล้วครับเราต้องไปตั้งความเร็วของ ตัวที่มันตั้งความเร็วอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลากันตรงนี้ครับ ค่อยประกอบเบาะใส่ต่อไปนะครับลากันตรงนี้นะครับ ครับ
ทางที่สามมาเร็วพี่
สวัสดีครับอย่าลืมกด
ทางที่สามมาเร็วพี่
ติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ
พอพอพอ